ไม่ต้องงงว่าจะให้กาตรงไหน บัตรออกเสียงประชามติมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ประเด็นที่สองเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบว่าในระหว่างห้าปีแรกให้รัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายให้ถูกต้องเจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง
ตลอด ยี่สิบห้า ปี เราใช้เวลา ศึกษานิสัยแสงแดด เรียนรู้ทางของลมอย่างลึกซึ้ง เราเลือกวิวที่ดีที่สุดเอง ทำความรู้จักพื้นที่ทุกตารางนิ้ว เพื่อค้นหาตำแหน่งความสุข พื้นที่ชีวิตเราคิดเพื่อคุณ เอ พี Think Space
ฉลอง ยี่สิบห้า ปี เอ พี กับงานใหญ่ สี่ มุมเมือง ครั้งแรกที่งาน เอ พี Space Vision บางแค คอนโด บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม รับ point บัตรเครดิตเพิ่ม ยี่สิบห้า เท่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ The Mall บางแค
อยากกินซุปน้ำใสอร่อยๆ ต้องนี่ ฟ้าไทยซองเขียว ทำสุกี้น้ำ เกาเหลาข้าวต้ม และอีกสารพัดเมนูซุปน้ำใส ต้องฟ้าไทยซองเขียว ซองเดียวจบนะคะ
ขยี้ง่ายแบบเนี้ยมาสิบปีละ Attack Easy ฉลอง สิบ ปี Easy Quick Honey Gold ที่หอม หอม หอม Attack Easy เบาแรงไม่เคยเปลี่ยน
ปี Easy ขยี้ง่ายไม่เปลืองแรง
D-Stone Comfort Tires Sporty Tires เอส ยู วี Tires ไม่ว่าไลฟ์สไตล์คุณจะเป็นแบบไหน D-Stone มียางตอบทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว D-Stone Move the world.
อะไรทำให้ท็อปส์แตกต่าง
ของสดสะอาด
ผักก็สด ไข่ไก่ก็สด เนื้อปลาก็สด เนื้อไก่ก็สด เนื้อหมูก็สด สีหน้าพนักงานก็สด สดใสนะคะ
สดมากเลยค่ะ
ปลาที่นี่นะครับ ปลาจะใสแจ้วเลยครับ
เรามาเวลาไหนผักก็ยังร่าเริงค่ะ
สดลอยอยู่ตรงนี้เสมอ
อืม
มันสดมาถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนลองมาเดินที่ท็อป
และคุณจะรู้นะครับ
สด
สดเป็นยังไง
เพราะความพอใจของคุณคือความตั้งใจของเรา ยี่สิบ ปีท็อปส์
เลิกไม่เล่นแล้ว
สุนัขให้สิ่งดีๆกับเรา มอบสิ่งดีๆให้เขาด้วยเพดิกรี
คราบสกปรกบนเสื้อขาวเจอทุกวันค่ะ อย่างคราบแบบนี้ล่ะคะ ก็ซักออกค่ะ แค่ใช้ Vanish Crystal White หนึ่งช้อนคู่กับผงซักฟอก เสื้อขาวก็ไม่เหลืองค่ะ
Vanish Crystal White
หงุดหงิดไหมกับอาหารที่ติดในซอกฟัน ได้เวลาเปลี่ยนแปลงกับ Oral-B ที่ออกแบบร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ มีขนแปรง สิบห้า องศา ซอกซอนลึกถึงทุกซอกฟัน ช่วยขจัดคราบพลักถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้คุณมั่นใจในสุขภาพปากที่ดีได้เสมอ
ผมพิธีกรและนักวิเคราะห์เรื่องการเงินต้องแม่น สร้างสรรค์ต้องเป๊ะ ผมเลือกแบรนด์ชนิดเม็ดที่มีซุปไก่สกัดและมีวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง แบรนด์ทุกวัน
ผิวบอบบางส่วนนั้นต้องดูแลอย่างอ่อนโยน ด้วย Laurier Super Gentle Plus สัมผัสผิวแค่หนึ่งในสามเสียดสีน้อยกว่า ช่วยลดการระคายเคืองของผิว ลองสิคะ แล้วจะไม่เปลี่ยนใจ
โครงการ Plank Challenge สนับสนุนโดย Counterpain การแข่งขัน plank ครั้งแรกที่ Counterpain จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนหันมาใส่ใจกับสุขภาพและการออกกำลังกาย โดยงานนี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้กล้ามากมาย เข้าร่วมสนุกและทดสอบกล้ามเนื้อฟิตพิชิตเงินรางวัลไปพร้อมกับกำลังใจจากผู้ที่สนใจมาร่วมลุ้น ร่วมเชียร์อีกมากมาย และนี่คือชมหน้าผู้ชนะจากโครงการ Plank Challenge สนับสนุนโดย Counterpain อีกหนึ่งกิจกรรมจาก Counterpain
เริ่มวันใหม่กับคอลเกต แล้วลุ้นรับโชคสำหรับเป็นทุนการศึกษา เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมและสานฝันให้ลูกรัก ลุ้นโชคเพื่อเป็นทุนการศึกษารวมกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท เขียนชื่อที่อยู่ลงบนกล่อง แล้วส่งมาที่นี่ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook Colgate Thailand
คอลเกตช่วยป้องกันฟันผุอย่างมีประสิทธิภาพ คอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
เมื่อเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์ที่โด่งดังไปทั่วโลก มาเจอกับน่องไก่ทอดจัมโบ้พร้อมเครื่องดื่ม ในชุดอิ่มเต็ม max ราคาเพียง แปดสิบห้า บาท ที่ให้คุณเลือกเบอร์เกอร์ได้ตามใจ อร่อยคุ้ม อิ่มเต็ม max ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ที่แมคโดนัลล์
สิบเจ็ด สิบเอ็ด